คิดจะเติมเกมต้องร้านนี้เลยครับ Pay to Win Top Up ครับ เพราะว่ามีเกมให้เลือกเติมมากมาย แล้วก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าอยาก support ผมง่ายๆ ด้วยการเติมเกมก็แค่กดเข้าไปที่ร้าน Pay to Win Top Up นะครับ แล้วก็กดเลือกเกมที่อยากเติมได้เลย และใส่โค้ด MTRY แค่นี้ก็ถือว่าได้ support ผมแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนก็คลิปนี้ก็เป็น AFK Journey อีกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ผม stream แล้วก็ลงคลิปอะไรไปก็มีคนสนใจเกมนี้เยอะเหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะเพิ่งมาเห็นว่าเกมนี้มีเปิดแล้วนะครับในบ้านเรา ก็คลิปนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำนิดนึงนะครับ ว่าถ้าเราจะเริ่มเล่นเกมเนี้ยเราต้องทำอะไรบ้าง แต่ละวันต้องทำอะไร ควรหาตัวละครไหนมาเพื่อแบกทีมนะครับ แล้วก็ถ้าเติมเงินน่ะเอาไปทำอะไรได้บ้าง เติมเงินซื้ออะไรดีที่แบบคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปมากที่สุดเนาะโอเคครับ มาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ ว่าเราต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับต้องบอกก่อนว่าใน 1 วันเนี่ยถ้าเราเข้าเกมมาอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือทำ quest ในเรื่อง ซึ่ง quest ในเรื่องเนี่ยก็คือทำไปเลยอะทำไปยาวๆจนมันตันนะครับ ซึ่งเกมเนี้ยในแต่ละวันน่ะเขาจะมีกำหนดไว้ว่าเนื้อเรื่องมันจะไปได้ถึงไหนก็คือมีปลดไปเรื่อยๆตามวันนะครับ เพราะงั้นให้เรามาเข้ามาทำเนื้อเรื่องก่อนเคลียร์เนื้อเรื่องอะไรให้เสร็จเพราะว่า quest เนื้อเรื่องเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับ มันไม่ต้องใช้ทีมดีๆ มันไม่ต้องใช้ตัวละครอะไรเท่าไหร่ แค่เรากด up level เราก็จะผ่านเนื้อเรื่องไปได้เรื่อยๆแล้วนะครับ หลังจากที่เราผ่านเนื้อเรื่องแล้วนะครับ ก็ให้ไปเล่นด่าน AFK ด่าน AFK เนี่ยก็คือเป็นด่านแบบเกม Idle ปกติทั่วไปเลยนะครับ ที่เราต้องผ่านชั้นสูงๆไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้รางวัลที่ดีมากขึ้นนะครับ มันเป็นรางวัลของการ Idle นะ ก็คือรางวัล AFK นั่นแหละนะครับ ก็อย่างเงี้ยก็คือแบบทุกชั่วโมงเราจะได้ทองเท่าไหร่ จะได้ XP เท่าไหร่ จะได้แก่นเท่าไหร่ อันนี้ก็คือถ้ายิ่งชั้นสูงมันก็ยิ่งได้เยอะนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยอาจจะไม่เคยเล่นเกมใน Idle มาก่อนก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราอย่าลืมก็คืออย่าลืมมากดกล่องนะครับ เพราะว่ากล่องเนี่ยมันจำกัดระยะเวลานะครับก็กดไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้มันจะเป็นการเร่งนะครับ เป็นการมันจะเหมือนเรารับของกดรับของที่เราฟาร์มมา2ชั่วโมง อันนี้กดรับได้เลยนะครับ ก็คือเร่งเวลา2ชั่วโมงนะครับ แต่ว่ามันจำกัดนะครับต่อ1วัน แล้วก็สิ่งที่ต้องทำต่อมาก็จะเป็นพวกการตีบอสนะครับ การตีบอสเนี่ยต้องเข้ามาตีทุกวันนะครับ เพราะว่าการตีบอสเนี่ยให้ของรางวัลที่เยอะมากๆนะ ของรางวัลเยอะมาก นอกจากนี้ถ้าเกิดเราตีติดอันดับเนี่ยเราก็จะได้ของมาอัพตัวละครด้วยนะครับ อย่างพวกหินพวกเนี้ยหลังๆใช้เยอะนะครับ ใช้มาอัพพวกอาวุธ EX นะครับ ก็ใช้ค่อนข้างเยอะ ก็แนะนำว่าให้เข้ามาตีทุกวันนะครับ อย่าพลาดเลยนะครับ การตีบอส เพราะว่าการตีบอสเนี่ยจะรีทุกๆวัน แล้วก็เกมนี้จะรีวันตอนเวลา 7 โมงเช้านะครับ ตามเวลาประเทศไทย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ห้ามพลาดก็คือ arena นะครับ arena เนี่ย เขาจะมีเป็นความท้าทายนะครับ ก็คือตรงนี้มันจะได้เหรียญ arena นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบไอ้นี่เหมือนกับผมเหมือนกันนะ คือปกติแล้วอะพวกเกมที่ผมเคยเล่นที่แบบเป็นระบบ arena แบบเนี้ยของรางวัลอะมันจะแบบ ไม่ได้ดูดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเกมเนี้ยคือต้องบอกว่าถ้าเป็นเกมที่ผมเคยเล่นมาเนี่ยจะเป็นแบบต้องจบอันดับสูงสูงต้องแรงสูงสูงถึงจะได้ของรางวัลที่โอเค แต่ว่าในเกมเนี้ยเขามีเป็นรางวัลประจำสัปดาห์ให้นะครับ ก็คือแค่เข้ามาเล่นเนี่ยสัปดาห์หนึ่งเล่นให้ครบ 20 ครั้งคุณก็จะได้เหรียญตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เหรียญ arena เนี่ยใช้อะไรได้บ้าง ต้องบอกก่อนว่าเหรียญ arena เนี่ย มันสามารถเอามาซื้อในร้านค้า arena ได้นะครับ ซึ่งมันสามารถเอามาซื้อตัวละครระดับ S ที่คุณจะเอาไปอัปเกรดได้นะครับ แล้วก็สามารถเอามาซื้อหินที่เอาไว้สุ่มตู้แสงมืดได้ด้วยนะ อย่างตอนนี้ผมก็มีอยู่ 12,000 เหรียญละ อันนี้คือผมเล่นมาแค่ประมาณ 4 วันนะครับ ซึ่ง ถ้ามันหมายความว่าถ้าเกิดผมเล่นสัก 1 อาทิตย์หรือประมาณ 8 วัน ผมก็จะสามารถมีตัวละคร S ตรงนี้ได้ 2 ขั้นเลยนะครับ ก็คือสามารถปลดล็อกได้ 2 ขั้นเลยนะ ไม่ใช่ 2 ขั้นเพราะว่าขั้นหนึ่งก็คือใช้ 2 ตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกด่านต่างๆนะครับ อย่างตรงนี้ก็คือจะเป็นหอคอยเผ่านะครับ เรียกง่ายๆ ก็คือเวลาเราลงเนี่ยเราต้องใช้ตัวละครที่เป็นเผ่าเดียวกันทั้งหมดนะครับ ตามที่เขากำหนด อันนี้ก็ลงไปเรื่อยๆตามตัวละครของเรา ก็คือถ้าผ่านก็ผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็หยุดนะครับ อันนี้คือไม่ต้องไปดันอะไรเยอะแยะนะครับ แค่เล่นไปเรื่อยๆ ต่อมาก็จะเป็นกิล ตีบอสกิลเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบ เราตื่นช้าเนี่ยก็คือจะมีคนตีแล้วคนในกิลเราจะตีไปแล้ว อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกระดานจำลองศึก ตรงเนี้ยก็แค่เข้ามาตีนะครับ ตีทุกวันแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมาก เป็นการเหมือนตีเหมือนผ่านด่านกิลนะครับ เข้ามาตีทุกวันก็พอ ส่วนโหมด RTA โหมด RTA เนี่ยมันไม่ได้มีรางวัลอะไรที่แบบน่าจับตามองขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า ก็ถ้าใครอยากเล่นก็เข้ามาตีนะครับ เพราะว่าการเข้าร่วมเนี่ยมันได้เพชรด้วยนะ ก็กดเข้ามาเล่นแล้วก็กดรับเพชรไปด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นเขาวงกตมนตราครับ เขาวงกตมนตราเนี่ยจะเป็น ถ้าให้อธิบายง่ายๆ มันก็อารมณ์แบบผ่านแบบลงดันแล้วก็เก็บ buff นะครับ ก็เหมือนเกม roguelite อะไรประมาณนั้น ก็คือเราจะได้ buff ทีมให้ทีมเราเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆ ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องเข้ามาเล่นนะครับ เพราะว่าการเข้ามาเล่นโหมดเนี้ยมันได้ของไปอัพตัวแล้วก็ได้ จดหมายไปเปิดกาชาด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราต้องทำนะครับก็คือ ตอนแรกผมบอกว่าให้เล่นเนื้อเรื่องใช่ไหมเล่นเนื้อเรื่องแล้วก็เล่นด่าน AFK ทีเนี้ยพอเราติดด่าน AFK แล้วอ่ะให้เรามาพยายามเดินสำรวจ map นะครับเพราะว่าใน map ต่างๆที่มันขึ้นรูปกล่องเนี่ยมันจะมีของให้เราเก็บ ซึ่งของตรงเนี้ยก็จะมีทั้งเพชรมีทั้งจดหมายกาชา มีทั้งของไปอัพตัวละครนะครับ ก็พยายามเดินเก็บให้หมดนะครับ อย่างตรงนี้เราสามารถดูได้ว่ามันเหลืออะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ลองวิ่งหาดู โอเคครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องกาชาดีกว่านะครับ เรื่องกาชาเรื่องตัวละครว่าเราควรเปิดตู้ไหนดี ควรเอาเพชรมาใช้กับตู้ไหน ควรจะหาตัวละครอะไรมาเล่นช่วงต้นเกม เพื่อให้เราผ่านต้นเกมง่าย ๆนะครับ ตอนนี้ในเกมเนี่ยก็คือจะมีตัวละครใหม่อยู่ 2 ตัวนะครับ ที่เป็นตู้ rate นะครับ ก็คือจะมีลิลี่เมย์นะครับ แล้วก็มิโคล่ามิโคล่าเนี่ยเป็นตัวละคร support นะครับ ส่วนเมย์เนี่ยเป็นตัวละครสาย damage ที่เป็นตัว rogue นะครับ ก็ถ้าถามผมเนี่ย อย่างผมเนี่ยผมเอาเพชร ทั้งหมดมาลงตู้เมย์นะครับ เพราะว่าเมย์เป็นตัวละครที่แบกเราแทบทุกคอนเทนต์ จะเล่นด่าน AFK จะตีบอส จะ PVP เมย์สามารถแบกเราได้หมดเลยนะครับ เทียบกันกับ ตัว support อย่างมิโคล่าเนี่ยถ้าเราไม่ได้เติมเยอะอะไรเงี้ยก็เราใช้ support ที่เป็นตัว S ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ อย่างแบบพวกสโมกกี้หรือว่า พวกโคโค่อะไรพวกนี้เราสามารถไปใช้ support ประมาณนั้นได้อยู่แล้ว แต่ว่าตัวอย่างเมย์เนี่ยมันหาไม่ได้นะครับ มันหาไม่ได้ในช่วงต้นเกม เพราะงั้นตัวเมย์เนี่ยถ้าเราได้มาเนี่ยมันจะช่วยแบกเราเยอะมากๆเรายิ่งถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆ เพื่ออัปเกรดตัวละครตัวเนี้ยมันจะช่วยเราเยอะมากๆนะครับ หลายคอนเทนต์เลย ต่อมาที่ตู้กลางนะครับ ตู้กลางเนี่ยมันจะมีให้เรากด wishlist นะครับ เพราะงั้นอย่าลืมไปกดนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ เพราะว่าหลังจากเปิดกาชาครบ 30 ทีแล้วเนี่ย มันจะเปิดให้เรากด wishlist ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้ตัวไหนนะครับ ซึ่งอันนี้จะเลือกตามผมก็ได้นะ คือผมจะเลือกตามตัวละครที่มันใช้ช่วงท้ายเกมนะครับ อย่างสโมกกี้เนี่ยเก่งมากๆ ส่วนชาเคียนี่ก็เป็นตัวละครที่เก่งนะครับเมื่อเทียบกับตรงนี้อ้ออีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเลือกสิงโตก่อนก็ได้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ ถ้าคุณยังไม่มีไอ้สิงโตตัวนี้นะ ก็ ใส่ไปก่อนได้นะครับ เพราะว่าสิงโตเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ต้องการแค่ตัวเดียวพอ ขอแค่ตัวเดียวมันจะแบกคอนเทนต์ในการลงดันให้คุณระดับหนึ่งเลยนะครับ พอคุณได้มาแล้วคุณก็ค่อยมาเปลี่ยนกลับแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวเนี้ยมันก็จะมี choice ตรงนี้ให้เลือกนะครับ คือผมอ่ะคือเอรอนเนี่ยเป็นตัวละคร late game ที่ดีนะครับ แต่ว่าต้อง late นะ ถ้าได้มาตอนนี้คือโง่นะครับ ได้มาตอนนี้มันทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าพอคุณปลดระดับมันถึงพวกนิยายเนี่ย ก็คือถึงเทพนิยายมั้งมันจะเก่งขึ้นนะครับ ถึงมีระดับ mythic นะครับ ก็ส่วนฟอร์เบลก็เป็นตัว summon ที่ดี แล้วก็สามารถเล่นกับ comp ที่เป็นแบบเป็นทีมสายเขียวได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนนี้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวที่แจกตั้งแต่ต้นเกมใช่ไหมครับ เพราะงั้น เรามีตัวอยู่แล้ว ซึ่งการอัปเกรดตัวละครเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่ามันอาจจะเก่งขึ้นในช่วงต้นเกม แต่ว่าในช่วง late game เนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมัน combo กับเอรอนด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะประมาณภาพมันจะประมาณว่าเอรอนรวบให้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น skill นะครับ ต่อมาก็เป็น tank tank ตัวนี้เก่งมากๆนะครับ เพราะงั้นอย่าลืมเลือกนะครับ แท้งตัวนี้ทอราเนี่ยโคตรเก่งเป็นแท้งที่ดีมากๆใช้ตั้งแต่ต้นเกมยัน end game เลยนะครับ อันเนี้ยส่วนตู้เนี้ยอย่าใช้เพชรเปิดนะครับ ตู้นี้สามารถใช้เอาเพชรมาแลกได้ ซึ่งราคาที่ใช้เพชรมาแลกเนี่ย มันดันเป็นราคาที่เท่ากับตู้นี้เลย นะครับ300เพชร เท่ากับตู้ rate เลย เพราะงั้นเราเก็บเพชรไว้เปิดตู้ rate นะครับ คุ้มค่ามากกว่า ส่วนตู้นี้ก็คือถ้าเรามีตั๋วมาแล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเก็บไม่ต้องดองอะไรนะครับ มาต่อที่ตู้นี้ ตู้นี้จะเป็นตู้ที่รับประกัน 5 ตัวละครที่เราเลือกการันตี 30 ครั้งนะครับ ก็อย่างผมก็จะเลือกตัวละครประมาณนี้ ก็คือจะเห็นว่ามันคล้ายๆกับตู้เมื่อกี้เลย ผมจะเลือกตัวละครคล้ายๆกับตู้ 2 เลย เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ผมใช้ ยาวๆ ผมกะจะใช้ตัวละครเซตเนี้ยยาวๆ ท้ายเกมนะครับ ก็เลือกไปเลย ส่วนถ้าใครเปิดกาชาครบ 400 ครั้งแล้ว มันจะมีตู้แสงมืดมาให้คุณนะครับ ซึ่งตู้แสงมืดเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าคุณไม่ได้เติมเยอะแบบเติมพอประมาณอาจจะเติมพอประมาณเติมน้อย ผมแนะนำว่าให้คุณเลือกไลเนียเป็นตัวแรกก่อนนะครับ เพราะว่าไลเนียเนี่ยใช้ได้หลาย content ตีบอสใช้ได้เป็น debuff นะครับ PVP ใช้ได้ ลงดันบางครั้งก็ได้ใช้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไลเนียเป็นตัวละครที่ขอก๊อปปี้เดียวขอมาเอาความสามารถมันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเกมนี้ตัวละครสีม่วงอ่ะเก่งนะ ตัวละครสีม่วงเป็นอะไรที่เก่งมากๆนะครับในเกมนี้ บางตัวเนี่ยใช้ได้ยัน late game เลย เพราะงั้นอย่าดูถูกตัวละครม่วงนะครับ บางครั้งตัวละครม่วงอาจทำให้คุณผ่านด่านได้ด้วยนะ อย่าง comp ที่ผมใช้ตอนนี้ก็มีโคโค่นะครับ ซึ่งโคโค่เป็นตัวละครสีม่วงนะครับ แต่ว่าผมแค่อัพมันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็คืออัพยาวๆ ส่วนตัวละครสีม่วงที่ผมแนะนำให้มีนะครับ ให้มีให้ปั้นมันหน่อยก็คือโคโค่นะครับ เป็นโคโค่แล้วก็เป็นโอดี้
お
โอดี้เนี่ยเป็นตัว damage ที่ใช้ได้ยันท้ายเกมเลยนะครับ
どうです、ボス。
เป็นตัว damage ข้างหลังนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวแท้ง ตัวแท้งตัวนี้ก็สามารถใช้เป็นแท้งตัวที่2ได้นะครับ
私の名はアンランドラ、追放者だ。
ในบางด่านที่มันต้องการแท้ง2ตัว แท้งตัวเดียวยืนไม่ไหวอะไรประมาณนั้นนะครับ มาต่อกันที่เราจะเติมอะไรดีนะครับสำหรับคนที่แบบอยากเติมนะครับ เติมอะไรคุ้มค่าที่สุดแบบคือเราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดแบบกดทุกแพ็คอะไรประมาณนี้นะครับ ควรเติมอะไรดี ก็มาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือรายเดือนนะครับ อันนี้คือรายเดือนที่เป็นปกติของเกมแนวนี้อยู่แล้วก็คือเดือนนึงเนี่ยก็คือซื้อไป เดือนนึงคุณจะได้ 12,000 เพชร เดือนนึงจะได้ตั๋วกาชา 70 อัน มาแจกวันละ 300 เพชร วันละ 2 ตั๋วนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบยังไงก็คุ้มนะครับ เพราะว่า เราได้ของเรื่อยๆ ได้เพชรมา อันนี้สำหรับคนที่ต้องเปิดกาชานะครับ คือมันจะทำให้เรามีของมีเพชรมีตั๋วไว้เปิดกาชาเรื่อยๆทำให้ทีมเราอัปเกรดเรื่อยๆนะ ต่อมาจะเป็น bundle เติบโตนะครับ bundle เติบโตเนี่ยจะมาในตอนที่คุณเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วในช่วง Day 1นะครับ มันจะไม่ได้ขึ้นตั้งแต่ต้นเกม ก็อันเนี้ยรู้กันว่ายังไงก็คุ้มนะครับ เพราะว่าซื้อแล้วมันไม่ต้องมาเติมรายเดือนไม่ต้องอะไรนะครับ ซื้อแล้วติด ID นะครับ ก็คือถ้าคุณเล่นเกมนี้ยาวๆ มันได้ใช้มันได้ความคุ้มค่าตรงนี้แน่นอนนะครับ ตั๋วกาชาทั้งเพชรอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ต่อมาจะเป็น Battle Pass นะครับ Pass เกมนี้จะมี 2 แบบนะครับ 2 อันจะมี 2 อันนะครับ ก็คืออันนึงเป็นเส้นทางขุนนาง อันนี้จะให้พวกของอัปเกรดตัวละครนะครับ พวกสมุดที่เอาไว้อัพเลเวล อันนี้ที่เอาไว้ปลดขั้นตัวละครนะครับ ส่วนอีกอันนึงถนนนิทาน อันนี้จะเอาไว้อัปเกรดอาวุธ EX นะครับ ซึ่งอาวุธ EX เนี่ยจะปลดล็อกเมื่อตัวละครของคุณมีระดับเทพนิยายบวกนะครับ มันถึงจะปลดล็อกได้ ซึ่งหลังๆใช้เยอะนะครับ เพราะงั้นแพ็คเนี้ยคุ้มแน่นอนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็น bundle ต้อนรับนะครับ อันเนี้ยสำหรับคนที่มีงบระดับหนึ่งนะครับ เน้นย้ำว่างบระดับหนึ่งนะ ก็คือถ้าเติมแบบกลางๆ อาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ ไปกดพวกแพ็คเด้งต่างๆ พวกแพ็คเด้ง 35 บาท 35 บาท 179 อะไรพวกนั้นดีกว่านะครับ ส่วนถ้าคนแบบมีงบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็ผมแนะนำอันนี้นะครับ อันเนี้ยมันได้ 70 ตั๋วนะครับ ซึ่งตู้หนึ่งการันตีที่ 30 เท่ากับว่าคุณจะได้ตัวละครระดับ S 2 ตัวบวกกับ 1 ตรงนี้ก็คือได้ 3 ตัวนะครับ จากกล่องนี้ที่เลือกได้เลย สมมุติว่าถ้าคุณแบบไปเปิดตู้แล้วแบบมันได้ทอร์แลนมาเยอะๆ ได้ทอร์แลนมา 2 ตัวอย่างเงี้ย บวกกับกล่องก็คือคุณมี 3 ตัวแล้วนะ ก็คือคุณจะอัปเกรดได้ง่ายนะครับ ส่วนกล่องอันนี้ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็เก็บไว้เลือกเป็นทอร์แลนนะครับ แล้วก็อันเนี้ยคือ ทุกระดับคุ้มค่านะครับ <laughs> อันนี้เพราะว่ามันจะได้เป็นตั๋วกาชา 10 นะครับ แล้วก็ได้เป็น artifact นะครับ ซึ่ง artifact พวกนี้มันจะช่วยเราในช่วงต้นเกมระดับหนึ่งนะครับ บางด่านที่ไม่ผ่าน แต่ว่าถ้าเรามี artifact พวกนี้อาจจะทำให้ผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้แบบ pay to win อะไรขนาดนั้นไอ้แพ็คพวกนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตรง artifact อ่ะเดี๋ยวทุกคนก็จะมีเหมือนกันนะครับ แค่ว่าเราจะไปปลดล็อกกันช่วงหลังๆตาม quest เนื้อเรื่องเนาะก็คืออันนี้ก็คือซื้อก่อนได้ก่อนนะครับ ได้ใช้ก่อนได้ผ่านด่านก่อนประมาณนั้นเนี่ยประมาณนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งแพ็คนี้นะครับแพ็คเนี้ยก็เป็นแพ็คที่โอเคนะครับ ก็เพราะว่ามันได้เป็นตั๋วขาว 20 แล้วก็ตั๋วดำอีก 30 เท่ากับว่าคุณได้ 1 การันตีนะครับในแพ็คนี้ ซึ่ง 1 การันตีเนี่ยถ้ารวมกับแพ็คนี้ก็คือคุณจะได้ตัวระดับ S มาทั้งหมด 4 ตัว นะครับ ซึ่ง 4 ตัวถ้าคุณได้มันในช่วงต้นเกมสมมติว่าเป็นทอรานหรือว่าเป็นสโมกี้เนี่ย คุณเล่นสบายละ คุณจะเล่นสบายแบบสบายเลยอ่ะแบบได้ทอรานอัปเกรดมาได้สโมกี้ตัวฮิวเก่งๆมา คุณจะเล่นง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลย ก็ช่วงนี้ผมก็จะ stream เกมนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีลงคลิปด้วยนะครับ เผื่อใครมีสงสัยอะไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็สอบถามกันใน stream หรือจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ บ๊ายบายครับ